กล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ครับวันนี้ไปดูกระบวนการปั้นดินกันของน้องเจลและน้องแนนที่เกาะเกร็ดครับ
มาเอาใจช่วยน้องเจและน้องแนนกับภารกิจเครื่องปั้นดินเผากันต่อ วันนี้ทั้งคู่จะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากลุงหนุ่ยในขั้นตอนต่อไป
เนี่ยเครื่องตัวเนี้ยมันจะดูดน้ำไอ้นี่เข้าไปน้ำที่เรากรองแล้วนะ ดูดเข้ามาในแผ่นผ้าพวกเนี้ย แล้วมันก็จะรีดน้ำออกมา จากน้ำเละๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะได้เป็นดินออกมาเป็นแผ่นๆเลย
1 2 3
นั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
คุณแม่ครับเป็นยังไงบ้างครับ
เห็นแล้วเหนื่อยแทนค่ะยากมากเลย
ดีใจนะคะที่เห็นเขามีความพยายามแล้วก็ทำจนสำเร็จ
ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้เนาะ ผมไหน
เอาวางไว้เลยวางไว้เลยลูกวาง
ลองเข้าไปดูไหม
และในที่สุดผลงานดินเผาของฝีมือทั้งคู่ก็ออกมาสวยงามแบบนี้ เทียบเท่าผลงานของมืออาชีพได้เลยครับ เปิดโลกการเรียนรู้กับ Breeze Excel
Super Experience ท้ากับทาย กองทัพดินเผาในสุสานจินซีฮ่องเต้นักโบราณคดีพบว่ามีการเจาะรูเล็กๆไว้ด้วยนะครับที่รูปปั้นคำถามถามว่าการเจาะรูนี้ไว้เพื่อประโยชน์อะไรครับ 1. ระบายความร้อนป้องกันการแตกร้าว กับ 2. ไว้ใส่ชื่อทหารแต่ละคนครับ
เพราะระบายความร้อนครับ
ความร้อนเพื่อ
เพราะว่าเวลาเข้าไปในดินมันจะไม่มีความอะไรเลยมันจะมีแต่ความร้อน เพราะเจาะรูไว้จะได้มีความร้อนออกมาได้
ป้องกันการเสียหายนะครับ
มันร้อนเกินมันก็อาจจะหุ่นอาจจะแตก
มิ้นครับ
ใส่ชื่อค่ะ
ใส่ชื่อเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีกระดาษไว้ใส่ในรูได้
ไปบอกได้ว่านี่หุ่นใครใช่ไหมครับซึ่งหุ่นแต่ละตัวเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันด้วยนะพยายามปั้นให้เหมือนคนจริงที่สุดนะครับแมงมุมครับ
เขียนชื่อค่ะ
เอาละสิครับคิดไม่ตรงกันครับ 2-2 ครับลองปรึกษากันดูครับว่าจะตอบว่าอะไรข้อนี้ครับ
มันมีชื่ออยู่แล้วตรงฐานมันก็มีชื่ออยู่แล้ว
พวกเราสรุปทายว่า
ใส่ชื่อ
ใส่ชื่อจริงหรือเปล่าครับ การขุดพบของนักโบราณคดีพบว่ามีรูอยู่ที่หุ่นจริงๆนะครับแต่ว่ารูนี้พอเข้าไปดูแล้ว ไม่มีชื่อใครอยู่เลยครับมีไว้เพื่อระบายความร้อนเวลาที่นำไปเผาเตานะครับดังนั้นข้อนี้ตอบไม่ถูกจ้า เวลาสะสมอยู่ที่5วินาทีครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปลุ้นเกมนี้กันดีกว่านะครับกับช่วง Super Family ครับวันนี้เราจะลุ้นแชมป์ภาคเหนือว่าจะได้แก่โรงเรียนอะไรครับเชิญครับ
ช่วง Super Family กับการค้นหาแชมป์ภาคเหนือรอบชิงชนะเลิศด้วยภารกิจระดับช้าง ที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องโยนบอลให้ลงห่วงสะสมคะแนนตามระยะทาง ซึ่งลงสนามเก็บคะแนนไปแล้ว2ทีม วันนี้ไปลุ้นกันต่อที่เชียงใหม่กับการลงสนามของ2ทีมสุดท้าย และทั้ง3ครอบครัวจากโรงเรียนใบบุญลำพูนช่วยกันเก็บคะแนนได้ถึง24คะแนนขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่ง
มั่นใจเต็มร้อย
เต็มที่ครับสู้อยู่แล้วค่ะ
มาดูโรงเรียนสุดท้ายครับบ้านริมใต้จะได้กี่คะแนน เป้าหมายคือมากกว่า24คะแนนครับ ตอนนี้มี16คะแนน ต้องการอีก9คะแนนเพื่อเป็นแชมป์ ได้ไหมโอ้โหรับได้ครับอีก9คะแนนและแชมป์ภาคเหนือคือโรงเรียนบ้านริมใต้ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
Super Family ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกม นี้จ้า เกมบอลโยนแมงมุมรับได้มีเวลาให้อีก5วินาทีนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ ยอดเยี่ยมครับมาสำเร็จครับได้เวลาสะสมอีก5วินาทีรวมเป็น10วินาที ยอดเยี่ยมครับมีโอกาสลุ้นต่ออีก2เกมนะครับช่วงหน้าเป็นช่วงของมิตรภาพ Super Friend ครับ
สนับสนุนช่วงเวลาของครอบครัวกับน้ำดื่มช้าง